สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวภูซับเหล็กนะครับจุดชมวิว ความสูงนะครับเพิ่นบอกว่าประมาณ500 เมตรนะครับเดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับผม คือ ตรงนี้ เป็นจุดบริการนะครับร้านค้านะครับ
มีร้านขายต้นไม้เล็กๆด้วย
ความสูงความประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ความสูงไม่รู้รู้แต่ระยะทางขึ้นมีสองทางให้เลือกค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อทางชันหน่อยก็300 เมตรทางอ้อมไปหน่อยก็555 เมตรนะคะ
โอ้ สูงพอสมควรนะคนมาเยอะไหมครับช่วงเช้า
เสาร์อาทิตย์คนจะมาเยอะมาทั้งวันถ้าวันธรรมดาก็จะ3:30ไปแล้วเนาะหน้าหนาวอะ
อ๋อ ครับโอเคครับขอบคุณครับ เราพร้อมจะลุยกันได้ยังครับผม
Let's go
ครับผมไปเลยครับพี่น้อง แนวสิเปต ทางสั้นกันนะครับ ไหวหรือเปล่าครับ
ไปครับไปครับสู้ๆ
ไปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาในระยะหนึ่งแล้ว
ปล่อยเหยียบดีๆจะป่า
บรรยากาศข้างล่างนะครับสวยงามนะครับ เริ่มสีเมื่อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้ขึ้นทางตรงนะครับแต่ว่าชันแน่คุณว่า มัน300 กว่าเมตร
ลุงจ้อนน่ะจะพาไปทางไหนอีกแล้ว ลุงมาค่อยพี่จ้อนทางอ้อมเขามีทางอ้อม มันมีทางอ้อมหลายทางนะ
เดี๋ยวเราจะไปทางอ้อมกันนะครับทางนี้มันชันเกินนะครับ ด้วยอายุแล้วก็วัยเราน่าจะไปไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเราไปทางขวากันเลยดีกว่า
เชิญครับ
เจอทางตันครับพี่น้อง <laughs> เดินมาเจอทางตันนะครับ
เขาไม่ให้ขึ้น
เรากลับไปทางเดิมครับผม
ไปครับกลับไป
ขึ้นมาความสูงในระดับหนึ่งแล้วครับพี่น้องนะครับ ไหวไหมครับไหวไหมครับ <laughs> เริ่มไม่มีเสียงแล้ว
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจจะไม่ท้อ
ครับพี่น้องเศร้าเมื่อยอีกยกหนึ่งครับ โอ้ย สั้นแห้งครับทาง นะครับ เขาบังคับให้ขึ้นเป็นทางตรงอย่างเดียวนะ มีทางออกขวานะครับ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับทางจะเป็นทาง เลี่ยงนะครับบ่สั้น แต่ส่วนมากเขาจะกันไว้นะครับ เอามาได้พี่น้องไป อยากลองมาจุดชมวิวนะครับ ไป เดี๋ยวผมสิตัดไป ไปมองจุดชมวิวเลยนะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการ เสียเวลานะครับครับพี่น้อง ไกลหอดบริเวณหายอดเขาแล้วนะครับ
โอ้ยมองไปทางโน้นเป็นอ่างซับเหล็กแน่เลย
ทีมงานเฮา
ใช่ นู่นไงเขามีข้างบนมีต้นไม้
นะครับหอดแล้ว
ผู้ชายก็
หายยังไป ตากล้องเริ่มไม่ไหวแล้ว สิฮอดแล้วครับพี่น้อง ใกล้ถึงบริเวณยอดเขาแล้วนะครับ เส้นประมาณ300กว่าเมตร
เดี๋ยวไปโดนล่ม สู้ๆ โดนล่ม
เดี๋ยวว่า 300กว่าเมตรนี่สั้นแห้ง โอ้ยสุดยอด
อนาคตบางนาจะให้บันไดดีกว่านี้นะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้คือมาหอดบริเวณยอดเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเมืองบรรยากาศรอบๆกันเลย มีจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวพาไปเมืองนะครับ มีจุดกลางเต็นท์นะครับ นะครับ ที่ ชี้ไปบริเวณนั้นนะครับเป็นยอดเขาจีแร่หรือว่าเขาโดนะครับ ครับตรงนี้อ่างซับเหล็กนะครับเกาะกลางอ่างนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็น ฟาร์มใจฟ้าฟาร์ม
แล้วสองคนก็ไปทางไหนนะ
ยังไม่ถึง
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ
ไอ้พิมพ์ไปนั่นเหรอ มาทาง
อีกมุมหนึ่งนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มุมนี้เป็น เทศบาลโคกตูมนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ ข้างล่างนี่เป็นเทศบาลโคกตูมนะครับ จุดชมวิวก็ สวยงามครับผม ไพ่ว่างอย่างหม้อกำลังกายนะครับก็มากกันครับอากาศเช้าๆนะครับ พอขึ้นได้อยู่นะครับ ขันช่วงแรกก็สิฮ้อนกว่านี้นะจักหน่อยนะครับ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับบริเวณนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ของพูดนะครับเป็น โคกตูมนะครับตำบลโคกตูม นี่แผ่นกล่องให้มึงโดยรอบนะครับ นี่เขานาเทศบาลครับเขาลุง นะครับ ให้พี่น้องเมือง360เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อากาศดีว่าอากาศดีครับ ข้างบนนะครับร่มพัดเย็นดี ผู้ร่วมชะตานะครับเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ แต่คุ้ม ขึ้นมาแล้วคุณก็จะได้เจอบรรยากาศแบบดีๆแบบเนี้ย
มันมืดน่ะแม่บ่เห็นเลย
เนี่ยบรรยากาศดีๆแบบเนี้ยค่ะ ทางชันแค่ไหน ทางชันแค่ไหน หัวใจจะไม่ท้อ เราจะไปต่อ ให้ถึงจุดหมาย
โอเค ครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับบนเขา บรรยากาศโดยรอบกับสิเป็นประมาณนี้นะครับที่ผมพายังส้ม รอบๆเมืองหันนะครับ สภาพขึ้นมาห้องอะ เท่าที่เห็นนะครับก็เหื่อออกเมื่อยพอสมควรนะครับ ระยะทางอะขันทางอ้อมเพิ่นว่าก็ประมาณ500 เมตรนะครับทางตรงกับ300กว่านะครับ ในเงืออยู่ครับ ใครยังมาเที่ยวกันมานะครับเด้อ พิกัดนี่อยู่
โอ้จะให้ช่วย
บริเวณหลัง เทศบาลโคกตูมนะครับ ส่วนวันนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวลงไปกินข้าวเช้ากันครับผมสวัสดีครับ
ก็จะให้ฉันไป